สวัสดีท่านผู้ประกอบการทุกท่านนะครับ วันนี้กรมสรรพากรมีข่าวดีที่จะมาแจ้งต่อผู้ประกอบการ SME ทุกท่านให้ทราบกันนะครับว่าถ้าท่านใดเนี่ยพบว่าในปี 2559 2560 2561 ที่ผ่านมาเนี่ยท่านยังยื่นแบบแสดงรายการไว้ไม่ถูกต้อง หรือยังไม่ได้ยื่นแบบแสดงรายการไว้นะครับกรมสรรพากรถือว่าเป็นโอกาสดีครับผมที่จะให้ท่านเข้ามาลงทะเบียนแจ้งใช้สิทธิ์ต่อกรมสรรพากร นะครับเมื่อท่านลงทะเบียนแจ้งใช้สิทธิ์แล้วเนี่ยให้ท่านยื่นแบบแสดงรายการและชำระภาษีที่ท่านยังไม่ได้ชำระไว้เนี่ยให้ครบถ้วน ภายในวันที่ 30 มิถุนายน 2562 ครับ โดยที่กรมสรรพากรเนี่ยจะยกเว้นเบี้ยปรับและเงินเพิ่มให้แก่ท่านนะครับคำถามที่เกิดขึ้นคือ แล้วเราจะลงทะเบียนแจ้งใช้สิทธิ์ได้อย่างไร ขั้นตอนเป็นอย่างไรและหลักเกณฑ์เป็นอย่างไร เรามาเชิญรับชมกันได้เลยครับ
ซึ่งเมื่อเราเข้าสู่เว็บไซต์ของกรมสรรพากรหน้านี้แล้วนะครับผมเราจะพบกับ น้องอาลีครับผมซึ่งน้องอาลีเนี่ยกำลังสวัสดีเราอยู่นะครับถ้าใครมีข้อสงสัย ทางด้านปัญหาภาษีอากรนะครับผมก็สามารถที่จะคุยกับน้องอาลีได้นะครับผมน้องอาลีเนี่ยเป็นระบบแชทบอทของกรมสรรพากรซึ่งกำลังพัฒนานะครับผมโอเคพอทุกคนเข้าสู่หน้าเว็บไซต์ของกรมสรรพากรแล้วนะครับสิ่งสำคัญก็คือเราจะสังเกตเห็นว่ามุมขวาล่างเนี่ยครับ จะมีตัวอักษรสีเขียวๆอยู่ เขียนว่าลงทะเบียนแจ้งใช้สิทธิ์ตามพระราชบัญญัติยกเว้นเบี้ยปรับเงินเพิ่มนะครับผมให้ทุกคนคลิกเข้าไปที่เมนูนี้นะครับผม โอเคครับ เมื่อเราคลิกเข้ามาสู่เมนู ที่ว่าแล้วเนี่ยเราจะพบกับระบบส่งเสริมให้ผู้ประกอบการจัดทำบัญชีให้ถูกต้องสอดคล้องกับสภาพที่แท้จริงของกิจการนะครับผมซึ่งหน้าจอนี้เนี่ยจะประกอบไปด้วย5เมนูหลัก เมนูที่1คือลงทะเบียนแจ้งใช้สิทธิ์เมนูที่2ก็คือขอหมายเลขผู้ใช้นะครับเมนูที่3ก็คือตรวจสอบการลงทะเบียนแจ้งใช้สิทธิ์4เป็น FAQ หรือคำถามที่พบบ่อยและสุดท้ายนะครับเป็นเมนูอ้างอิง สำหรับการลงทะเบียนเนี่ยเราจะคลิกที่เมนูซ้ายสุดนะครับผม โอเคครับเมื่อเราคลิกเข้าไปแล้วเนี่ยเราจะพบกับหน้าจอนี้นะครับหน้าจอนี้เนี่ยเขาจะบอกให้เราล็อกอินครับ คำถามคือเราจะใช้ username และ password ไหนในการล็อกอินครับ นะครับ username และ password ที่เราจะใช้ในการล็อกอินในวันนี้เนี่ยเราสามารถใช้ได้ด้วยกัน2 username หรือ2 password นะครับ1ก็คือ username และ password ของระบบ e-filing หรือระบบการยื่นแบบแสดงรายการผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์ของกรมสรรพากร นะครับผมระบบที่2ก็คือระบบ Tax SSO ของกระทรวงการคลังนะครับผม หากใครเนี่ยยังไม่มี รหัส username และ password สำหรับ2ระบบนี้นะครับก็สามารถที่จะคลิกลงทะเบียนสมัครสมาชิกได้นะครับผม เมื่อสมัครสมาชิกแล้วสมมุติว่าทุกท่านเนี่ยมีรหัส ที่จะสามารถล็อกอินได้แล้วเนี่ยเราจะมาลองล็อกอินดูนะครับว่าพอล็อกอินเข้าไปแล้วเราจะเจออะไร นะครับผม ครับผมเมื่อเรา login เข้าไปแล้วสิ่งแรกที่เราจะพบเลยก็คือจะมี pop-up เด้งขึ้นมาครับคำถามคือ pop-up เนี่ยเขียนข้อความมายาวๆเนี่ยคำถามคือหมายความว่ายังไงโดยสรุปแล้วคือเขาบอกว่าเรายินยอมที่จะให้ทางกรมสรรพากรเนี่ยใช้ข้อมูลที่ผูกอยู่กับ e-filing เนี่ยมาเป็นข้อมูลที่ใช้ในการลงทะเบียนแจ้งใช้สิทธิ์ นะครับผมสำหรับระบบนี้นะครับผมซึ่งเมื่อเราจะลงทะเบียนเนี่ยสิ่งที่เราต้องทำก็คือเราคลิกยอมรับ นะครับ เมื่อเราคลิกยอมรับเข้ามาแล้วเนี่ยหน้าจอต่อมานะครับผม เราจะเห็นว่าหน้าจอเนี่ยจะเป็นเรื่องของคุณสมบัติและลักษณะของผู้ประกอบการที่สามารถลงทะเบียนแจ้งใช้สิทธิ์กับกรมสรรพากรได้ครับผมซึ่งลักษณะและคุณสมบัติ ครับผมซึ่งลักษณะและคุณสมบัติที่สำคัญเนี่ยประกอบไปด้วย3ข้อด้วยกันครับผม1ก็คือ ผู้ประกอบการทุกท่านเนี่ยต้องมีรายได้ไม่เกิน500ล้านบาทครับรายได้500ล้านบาทที่เราว่าเนี่ยหมายถึงรายได้ทางภาษีนะฮะ ซึ่งรายได้500ล้านบาทคำถามก็คือจะพิจารณาจากรอบระยะเวลาบัญชีไหนนะครับผมให้พิจารณาจากรอบระยะเวลาบัญชีสุดท้ายที่ครบ12เดือนนะครับผมและวันสุดท้ายของรอบระยะเวลาบัญชีนั้นเนี่ย ต้องสิ้นสุดก่อนหรือในวันที่30กันยายน2561นะครับ แต่ทีนี้เนี่ยทุกท่านอาจจะมีข้อสงสัยว่าจะพิจารณายังไงว่ารอบไหนที่จะใช้ในการพิจารณาเราก็มีเครื่องหมาย question mark เห็นไหมฮะเราก็มีเครื่องหมาย question mark ตรงนี้นะครับผมทุกท่านสามารถที่จะคลิกแล้วก็ดูรายละเอียดเพิ่มเติมฉบับย่อได้นะครับนี่ก็คือคุณสมบัติข้อที่1ข้อที่2ก็คือเมื่อเราพิจารณาคุณสมบัติ500ล้านที่ว่าไปแล้วเนี่ย ท่านเนี่ยต้องมีการยื่นแบบแสดงรายการภาษีภงด50สำหรับรอบระยะเวลาบัญชีนั้นแล้วนะครับผมก่อนวันที่ 26 มีนาคม 2562 นะครับผมหรือก่อนวันที่พระราชบัญญัตินี้ใช้บังคับนะครับผมและข้อสุดท้ายนะครับผมก็คือต้องไม่เป็นผู้ออกใบกำกับภาษีหรือ ผู้ใช้ใบกำกับภาษีอันเป็นความผิดตามประมวลกฎหมายอาญานะครับที่กรมสรรพากรเนี่ยได้ร้องทุกข์ต่อเจ้าพนักงานสอบสวนไว้แล้ว ก่อนวันที่ 26 มีนา 2562 นะครับผมเมื่อทุกท่านเนี่ยได้พิจารณาเรียบร้อยแล้วว่าเรามีคุณสมบัติครบถ้วน และไม่มีลักษณะต้องห้ามตามที่กฎหมายกำหนดนะครับ เราก็จะคลิกว่าคำว่าต่อไปครับผม เมื่อเราคลิกคำว่าต่อไปทุกท่านจะเห็นว่าก็จะมีระบบเตือนขึ้นมานะครับผมว่ากรณีที่มีคุณสมบัติไม่ครบถ้วนเนี่ยหรือมีลักษณะต้องห้ามเนี่ยคุณจะไม่ได้รับสิทธิยกเว้นเบี้ยปรับเงินเพิ่มตามพระราชบัญญัตินี้นะครับผมนี่ก็เป็นเครื่องเตือนใจท่านตัวหนึ่งนะครับผมเพื่อให้ท่าน confirm ตัวเองนะครับเมื่อท่าน confirm ตัวเองแล้วเราก็จะคลิกคำว่าโอเคครับ เมื่อเราคลิกคำว่าโอเคแล้วนะครับผมเราจะเข้าสู่หน้าจอถัดมาซึ่งเป็นเรื่องของหลักเกณฑ์และเงื่อนไขครับ หน้าจอนี้สำคัญนะครับผมหลักเกณฑ์และเงื่อนไขทุกท่านต้องรับทราบนะครับว่า ทำอย่างไรถึงจะให้ได้รับสิทธิ์ยกเว้นเบี้ยปรับเงินเพิ่มนะครับผม1ก็คือคุณต้องมีคุณสมบัติครบถ้วนครับ เมื่อมีคุณสมบัติครบถ้วนแล้วเนี่ย2คุณต้องลงทะเบียนแจ้งใช้สิทธิ์ต่อกรมสรรพากร นะครับผมการลงทะเบียนแจ้งใช้สิทธิ์เราก็กำลังดำเนินการอยู่ถูกต้องไหมครับภายในวันที่ 30 มิถุนายน 2562 และ 3 ก็คือเมื่อลงทะเบียนแล้วสิ่งสำคัญก็คือท่านต้องนำหลักฐานการลงทะเบียนแจ้งใช้สิทธิ์เนี่ย ไปยื่น พร้อมแบบแสดงรายการ สำหรับแบบที่ยังไม่ได้ยื่นหรือยื่นไม่ถูกต้องนะครับผมพร้อมสิ่งสำคัญนะครับชำระภาษีให้ครบถ้วนทั้งจำนวนนะครับภายในวันที่ 30 มิถุนายน 2562 นะ 2562 นะครับผม 4 นะครับผม สิทธิประโยชน์ที่ท่านจะได้สำหรับเบี้ยปรับเงินเพิ่มนะครับท่านจะได้รับเฉพาะ รอบระยะเวลาบัญชีเดือนภาษี หรือ ประเภทตราสารที่ท่านยังไม่ได้รับหนังสือแจ้งการประเมินจากกรมสรรพากรเท่านั้นนะครับผมและสุดท้ายครับผมเงื่อนไขข้อ 5 นี้ถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญครับผม เมื่อท่านได้ลงทะเบียนแจ้งใช้สิทธิ์ยื่นแบบแสดงรายการและรับสิทธิ์ยกเว้นเบี้ยปรับเงินเพิ่มเรียบร้อยแล้วเนี่ย ท่านต้องยื่นแบบแสดงรายการผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์หรือ e-filing เป็นระยะเวลา 12 เดือนต่อเนื่องกันครับ ตั้งแต่วันที่ 1 กรกฎาคม 2562 จนถึงวันที่ 30 มิถุนายน 2563 ครับ นะครับเมื่อทุกท่านรับทราบถึงหลักเกณฑ์และเงื่อนไขแล้วเนี่ยเราจะคลิกคำว่ายอมรับครับผมเพื่อเป็นการรับทราบนะครับและก็จะมี pop-up เด้งขึ้นมาครับผมว่า เมื่อไหร่ก็ตามเนี่ยที่ท่านไม่ได้ปฏิบัติตามหลักเกณฑ์หรือเงื่อนไขตามที่กฎหมายกำหนดเนี่ยท่านจะไม่ได้รับสิทธิ์หรือท่านจะหมดสิทธิ์ได้รับยกเว้นเบี้ยปรับเงินเพิ่มนะครับผมเมื่อทุกท่านรับทราบเราก็จะคลิกคำว่าโอเคครับ เมื่อโอเคแล้วนะครับเราจะพบว่าเราจะเข้าสู่หน้าจอซึ่งเป็นส่วนของข้อมูลของผู้ประกอบการที่กำลังลงทะเบียนอยู่นะครับผมข้อมูลที่เราโชว์ตัวนี้เป็นเพียงข้อมูลสมมุตินะครับไม่ใช่ผู้ประกอบการจริงนะครับผมเราใช้เพื่อประโยชน์ของการบรรยายเท่านั้นนะครับผม สิ่งที่ท่านต้องทำในหน้าจอนี้นะครับผมข้อมูลต่างๆเนี่ยมาจากระบบ e-filing นะครับ สิ่งที่ท่านต้องทำก็คือ1ครับคือเช็คข้อมูลว่ามีความถูกต้องและเป็นปัจจุบันไหมหากไม่มีความถูกต้องหรือไม่เป็นปัจจุบันเนี่ยท่านก็สามารถที่จะยื่นคำร้องต่อกรมสรรพากรได้นะครับเพื่อที่จะแก้ไขข้อมูลนี้นะครับผม สิ่งที่อย่างที่2ที่ท่านต้องทำนะครับผมก็คือ ท่านต้องกรอกข้อมูลดังนี้ครับผม1คือเบอร์โทรศัพท์2ก็คืออีเมล address นะครับผมอีเมล address เนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญสำหรับระบบนี้มากนะครับผมเมื่อไรก็ตามที่ท่านได้ลงทะเบียนแจ้งใช้สิทธิ์แล้วเนี่ยทางกรมสรรพากรก็จะมีการส่งคู่มือการปรับปรุงบัญชี checklist ว่าท่านต้องดำเนินการอะไรกลับไปทางอีเมลนะครับผมเพื่อที่ให้ท่านได้ศึกษาและดำเนินการตามที่กฎหมายกำหนดต่อไปนะครับผมและสิ่งสุดท้ายที่สำคัญในหน้าจอนี้ครับผมท่านจะเห็นว่าข้างล่างนะครับผมเราจะมีให้ติ๊กว่าปรับปรุงงบการเงินหรือไม่ปรับปรุงงบการเงินคำถามคือทำไมเราต้องมีให้ติ๊กปรับปรุงงบการเงินหรือไม่ปรับปรุงงบการเงินครับ คำตอบก็คือการที่ท่านปรับปรุงแบบแสดงรายการแล้วเนี่ยในบางกรณีเนี่ยมันมีผลกระทบต่องบการเงินนะครับผมเพื่อที่จะให้ท่านเนี่ยปรับปรุงงบการเงินให้ถูกต้องเราก็เลยมีมาตรการครับให้ท่านติ๊กครับ ประโยชน์ของการติ๊กข้อที่1ก็คือเป็นการเตือนใจท่านครับว่าท่านต้องปรับปรุงงบการเงินนะครับผมให้ถูกต้องสอดคล้องกับสภาพที่แท้จริงของกิจการครับและประโยชน์ที่ท่านจะได้รับก็คือ เมื่องบการเงินถูกต้องแล้วท่านจะได้รับความสะดวกสบายในการขอสินเชื่อจากธนาคาร นะครับผมนั่นคือประโยชน์ข้อที่1ข้อที่2ก็คือเมื่อท่านติ๊กว่าปรับปรุงงบการเงินแล้วเนี่ยเนื่องจากกรมสรรพากรได้มีการทำ MOU กับกรมพัฒนาธุรกิจการค้าหรือ DBD นะครับผมเราก็จะมีการอำนวยความสะดวก นะครับผม โอเคกรอกข้อมูลเสร็จแล้วแล้วเราก็คลิกปรับปรุงงบการเงินนะครับแล้วเมื่อเราคลิกปรับปรุงงบการเงินแล้วเนี่ยเราก็จะมาดูที่ลงทะเบียนแจ้งใช้สิทธิ์ครับ พอเราคลิกเข้าไปแล้วทุกท่านจะเห็นนะครับว่าจะมี pop up เด้งขึ้นมาครับว่าเป็นการเตือนท่านอีกครั้งหนึ่งว่าเมื่อท่านได้ลงทะเบียนแจ้งใช้สิทธิ์แล้วเนี่ย สิ่งที่ท่านต้องทำนะครับท่านต้องยื่นแบบแสดงรายการผ่านระบบ e-filing ทุกประเภทภาษีอากรเป็นเวลา 12 เดือนต่อเนื่องกันตั้งแต่วันที่ 1 กรกฎาคม 2562 จนถึงวันที่ 30 มิถุนายน 2563 ครับ นี่ก็คือหน้าจอการเตือนนะครับเมื่อเราคลิกโอเคแล้วเนี่ย เราจะเข้าสู่หน้าต่อมาครับผมหน้าจอนี้นะครับเป็นหลักฐานแสดงว่าท่านได้ลงทะเบียนแจ้งใช้สิทธิ์ต่อกรมสรรพากรสมบูรณ์แล้วนะครับผม เมื่อลงทะเบียนสมบูรณ์แล้วเนี่ยสิ่งสำคัญอย่างที่เรียนไปเบื้องต้นครับว่าท่านต้องนำหลักฐานดังกล่าวเนี่ยไปยื่นหรือไปแนบพร้อมกับแบบแสดงรายการที่ท่านกำลังจะยื่นเพื่อใช้สิทธิ์ยกเว้นเบี้ยปรับเงินเพิ่มครับคำถามคือเราจะนำหลักฐานนี้ออกมาได้ยังไงนะฮะให้ทุกท่านนะครับคลิกคำว่า พิมพ์นะครับหรือ print ออกมานะครับผมพอเราคลิกคำว่าพิมพ์แล้วทุกท่านก็จะเข้าสู่หน้าจอนี้ครับผม ซึ่งจะเป็นรูปแบบหลักฐานการลงทะเบียนแจ้งใช้สิทธิ์ครับเราจะเห็นว่ามีเส้นตรงกลาง ถูกไหมครับคำถามคือเส้นตรงกลางมีไว้ทำไมนะฮะ สิ่งสำคัญครับอุปกรณ์อย่างแรกที่ท่านต้องมีครับคือกรรไกรครับผมเมื่อท่านปริ้นออกมาแล้วเนี่ยให้ท่านนำกรรไกรมาตัดตรงเส้นตรงกลางนะครับ แล้วพอตัดออกมาแล้วส่วนบนเนี่ยให้ท่านนำไปแนบพร้อมกับแบบแสดงรายการยื่นต่อกรมสรรพากร สำหรับส่วนล่างเนี่ยถือว่าเป็นของที่ระลึกจากกรมสรรพากรนะครับผมให้ท่านเก็บไว้เป็นเครื่องเตือนใจว่าท่านมีหน้าที่ต้องดำเนินการอะไรนะครับผมนี่ก็คือเป็นหลักฐานการลงทะเบียนแจ้งใช้สิทธิ์นะครับผม คำถามคือว่าเราเปิดการลงทะเบียนตั้งแต่วันที่1เมษายน นะครับผมและสิ้นสุดวันที่30มิถุนายน หากวันนี้เราลงทะเบียนแล้วแต่เรายังไม่พิมพ์หลักฐานแต่จะไปพิมพ์หลักฐานที่หลังได้ไหมครับ ทุกคนพยักหน้าครับว่าได้ครับผม โอเคพอได้แล้วเนี่ยเราก็จะไปดูกันว่าเราจะกลับมาพิมพ์หลักฐานยังไงนะครับผม โอเคเราจะเห็นว่ามีเมนูตัวที่3นะครับผมเมนูตรวจสอบการลงทะเบียนแจ้งใช้สิทธิ์ นะครับผมเราจะมาคลิกดูกันนะฮะ พอเราคลิกเข้าไปแล้วเนี่ยเขาก็จะบอกให้เราล็อกอินอีกครั้งหนึ่ง เป็นการปกป้องป้องกันนะฮะข้อมูลผู้เสียภาษีนะครับผมเราก็เลยตั้งหน้าจอให้ล็อกอินเข้าไปนะพอเราล็อกอินเข้ามาเนี่ยคำถามคือล็อกอินด้วย username password ไหนก็ใช้ username และ password ที่ท่านใช้ในการลงทะเบียนแจ้งใช้สิทธิ์ครับ โอเคนะฮะเดี๋ยวเรามาดูกัน เมื่อเราลงล็อกอินเข้ามาแล้วท่านจะเห็นว่า ก็จะปรากฏข้อมูลดังนี้ครับเลขประจำตัวผู้เสียภาษีอากรชื่อผู้ประกอบการนะครับหมายเลขอ้างอิงที่ท่านได้ลงทะเบียนไว้นี่หมายเลข1เลยนะครับผม แล้วสถานะก็คือลงทะเบียนแล้วนะครับ อ่ะพอเราเห็นสถานะว่าลงทะเบียนแล้วสิ่งที่ท่านต้องทำก็คือเพื่อที่จะเอาหลักฐานเนี่ยเราก็กดพิมพ์ ครับผม เมื่อเรากดพิมพ์ก็จะกลับมาสู่หน้าจอเดิมนะครับ ซึ่งท่านก็พิมพ์ออกมาแล้วก็ตัดส่วนบนไปแนบพร้อมแบบแสดงรายการส่วนล่างเก็บไว้เป็นที่ระลึกนะครับผม นี่ก็คือกลับมาพิมพ์อีกครั้งนะครับผมสำหรับระบบการลงทะเบียนเนี่ย ก็จะมี2เมนูหลักตัวนี้นะครับแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยหากท่าน นะครับผมมีข้อสงสัยประการใดนะครับผมท่านก็สามารถที่จะดูได้จาก FAQ นะครับซึ่งเป็นคำถามที่พบบ่อยนะครับผมทางกรมสรรพากรก็ได้เตรียมคำถามและคำตอบไว้ให้ท่านแล้วนะครับผมหรือหากมีท่านไหนสนใจที่จะศึกษาถึงตัวบทกฎหมายเนี่ย ท่านก็สามารถคลิกที่เมนูอ้างอิงได้ครับซึ่งก็จะเป็นตัวบทพระราชบัญญัติยกเว้นเบี้ยปรับเงินเพิ่มและสุดท้ายหากทั้ง FAQ และอ้างอิงเนี่ยยังไม่ตอบโจทย์ของท่านท่านก็สามารถที่จะโทรมาปรึกษากรมสรรพากรได้ตามเบอร์และที่อยู่ข้างล่างนะครับผม สุดท้ายสิ่งที่ผมอยากจะย้ำอีกครั้งหนึ่งครับว่า เมื่อท่านได้ลงทะเบียนแจ้งใช้สิทธิ์ยื่นแบบแสดงรายการแล้วและท่านได้สิทธิ์ยกเว้นเบี้ยปรับเงินเพิ่มไปแล้วท่านมีหน้าที่ที่จะต้องยื่นแบบแสดงรายการทุกประเภทภาษีผ่านระบบ e-filing เป็นระยะเวลา 12 เดือนต่อเนื่องกันครับตั้งแต่วันที่ 1 กรกฎาคม 2562 จนถึงวันที่ 30 มิถุนายน 2563 ครับ สำหรับวันนี้นะครับหน้าที่ผมก็คงหมดลงแต่เพียงเท่านี้นะครับผมภาษีเป็นเรื่องง่ายนะครับไม่ยากอย่างที่คิดขอบคุณครับ
ครับเป็นอย่างไรกันบ้างครับเมื่อเรารับชมขั้นตอนการลงทะเบียนแล้วเนี่ยเห็นไหมครับว่าการลงทะเบียนแจ้งใช้สิทธิ์เนี่ยง่ายนิดเดียว นะครับแต่ที่สำคัญเนี่ยอย่าลืมนะครับว่าเมื่อท่านลงทะเบียนแจ้งใช้สิทธิ์แล้วเนี่ยท่านจะต้องยื่นแบบแสดงรายการและชำระภาษีให้ครบถ้วนครับภายในวันที่ 30 มิถุนายน 2562 นะครับสำหรับท่านใดเนี่ยที่คิดว่าตัวเองเนี่ยได้ยื่นแบบแสดงรายการไปแล้วถูกต้องเนี่ยก็ไม่มีความจำเป็นที่จะต้องลงทะเบียนแจ้งใช้สิทธิ์ในครั้งนี้ครับ ภาษีเป็นเรื่องง่ายครับไม่ยากอย่างที่คิดขอบคุณครับ